สวัสดีครับ ผมดูนจาก channel Doon DooBody นะในคลิปนี้ผมจะมาแนะวิธีการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงที่กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้าเพื่อแก้อาการปวดที่บริเวณเข่าด้านในและแก้เข่าโก่งกันนะครับผมซึ่งเรียงจากท่าง่ายไปหาท่ายากนะเราสามารถทำได้ทุกช่วงทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุควรฝึกอย่างยิ่งนะครับผมส่วนสาเหตุที่ทำให้เราเกิดการปวดเข่าด้านในและเข่าโก่งเราเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะเดี๋ยวผมขออธิบายไว้ในช่วงท้ายคลิปแล้วกันในตอนนี้เราไปดูท่าบริหารก่อนเลย วิธีที่1นะครับคือท่าหมุนเท้ายกขาขึ้นนะครับผมวิธีการคือให้เรานอนหงายราบไปกับพื้นนะครับผมถ้าเราต้องการบริหารกล้ามเนื้อข้างขวานะต้นขาข้างขวาเราก็ให้ใช้ขาข้างซ้ายตั้งขึ้นมาชันเข่าขึ้นมาลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นเรากระดกปลายเท้าข้างขวาขึ้นหนึ่งนะฮะต่อมาก็คือให้เราหมุนปลายเท้าข้างขวาเราเนี่ยออกไปทางด้านข้างอย่างนี้นะครับผมแค่นี้นี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นเราออกแรงเกร็งต้นขาของเราเนี่ยขึ้นมาตรงๆฮะโดยที่ไม่งอเข่าขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะเราให้เข่าเหยียดตรงไว้ตลอดแล้วเรายกขาขึ้นมาอย่างนี้ เวลาขึ้นนะฮะขึ้นมาจนสุดให้ต้นขาข้างขวากับข้างซ้ายเนี่ยเท่ากันอย่างนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ลงเวลาลงนะฮะให้ลงช้าๆ4วินาทีนะฮะนับ1 2 3 4อย่างนี้นับเป็นครั้งที่1นะฮะแล้วก็ขึ้นใหม่ ขึ้น พอถึงต้นขาซ้ายกับขวาเท่ากันแล้วแล้วก็ลง1 2 3 4 2ขึ้นต้นขาขวากับขาซ้ายเท่ากันแล้วก็ลง1 2 3 4 3นะฮะขึ้น แล้วก็ลง1 2 3 4ลง ขึ้น ต้นขาเท่ากันแล้วก็ลง1 2 3 4ขึ้น แล้วก็ลง1 2 3 4ลงอย่างเงี้ยทำทั้งหมด10 ถึง 12 ครั้งนับเป็น1รอบนะครับผมวันละ3 ถึง 4 รอบต่อวันพูดง่ายๆคือทำตกวันละ 30 ถึง 40 ครั้งต่อวันนั่นเองนะครับผมและเหตุผลที่เรายกขาขึ้นแล้วก็หมุนปลายเท้าออกเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้ตัวกล้ามเนื้อต้นขาด้านในของเรานะตรงช่วงนี้ของเรานะมันได้เกิดการออกแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมตามแรงดึงดูดของโลกของเราที่กระทำต่อตัวกล้ามเนื้อมัดนี้นั่นเองนะครับผม สำหรับท่าที่2นะครับคือท่าหนีบหมอนยกก้นนะครับผมวิธีการคือให้เราหาหมอนนะฮะที่มีความหนาพอประมาณอย่างเงี้ยมา1ใบแล้วก็พับครึ่งและสานี้นะครับผมจากนั้นเรานอนหงายราบไปกับพื้นเลยนะครับผมจะหนุนหมอนหรือไม่หนุนหมอนอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะเราเอาหมอนของเรานะที่พับครึ่งแล้วเนี่ยมาวางไว้ที่หว่างขาของเราลักษณะนี้นะวางที่บริเวณหัวเข่าของเรานะครับผมแล้วก็ตั้งขาอย่างนี้ไว้แค่นี้เองนะฮะให้เท้าของเราเนี่ยวางเท่ากับแนวหัวไหล่นะครับผมไม่วางเท้าแบบกว้างเกินไปลักษณะนี้นะฮะแล้วก็ไม่วางแคบเกินไปให้วางเท่ากับแนวหัวไหล่แบบนี้นะครับผม นี่คือเซตในท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นเราก็เริ่มขั้นตอนการฝึกโดยการหนีบเข่าเข้ากับหมอนเข้าหากันอย่างนี้ค้างไว้เลยนะฮะพอหนีบค้างไว้ปุ๊บจากนั้นเรายกก้นขึ้นมาออกแรงยกก้นขึ้นมา อย่างนี้นะฮะยกก้นขึ้นมาสูงแค่ไหนสูงแค่ต้นขากับลำตัวของเราเนี่ยให้เป็นแนวเส้นตรงถ้าเกิดอย่างนี้สูงเกินไปหลังมันแอนอาจจะปวดหลังได้ถ้าต่ำเกินไปแรงก้นของเราเนี่ยไม่ค่อยได้ออกแรงเยอะมากนะฮะให้เรา ฉะนั้นให้ต้นขาลำตัวเป็นแนวเส้นตรงอย่างนี้ พอขึ้นเป็นเส้นตรงปุ๊บเราค้างไว้เลยนะฮะยกค้างไว้แล้วก็หนีบค้างไว้อย่างเงี้ยเป็นเวลา2วิ1 2แล้วก็ลง อย่างนี้ปล่อยนับเป็นครั้งที่1หนีบหมอนยกก้นขึ้น ต้นขากับลำตัวเป็นเส้นตรงแล้วปุ๊บก็นับ1 2และค่อยๆลง 2หนีบหมอนยกก้นขึ้น เป็นเส้นตรงปุ๊บ นะแล้วค้างไว้1 2ค่อยๆลง3หนีบหมอนยกก้นขึ้น ค้างไว้1 2ค่อยๆลง4หนีบหมอนยกก้นขึ้น แล้วค่อยๆลง ค้างไว้ก่อนนะ2วิ1 2แล้วค่อยๆลง5อย่างนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ย10 ถึง 12 ครั้งนับเป็น1รอบนะฮะทำตกวันละ3 ถึง 4 รอบต่อวันนะครับผม
สำหรับท่าที่3นะครับคือท่าพิงกำแพงหนีบหมอนนะครับผมวิธีการก็คือให้เราหาที่กำแพงของเรานะยืนพิงกำแพงของเราลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นเราให้หลังช่วงก้นของเรานะฮะช่วงเอวและช่วงหัวไหล่ของเราเนี่ยแนบกับกำแพงไปเลยนะฮะเราลองจัดสรีระของเราดูนะฮะให้หลังมันแนบกำแพงไปเลยลักษณะนี้สมมติเราได้จัดลำตัวเราเนี่ยได้ตรงตามที่ผมบอกแล้วคือ ตรงก้นเอวแล้วก็หัวไหล่นะฮะแนบกำแพงปุ๊บจากนั้นเราก็เอาก้าวขาของเราเนี่ยไปข้างหน้าประมาณนี้นะฮะก้าวขาไปข้างหน้าจากนั้นเราก็ย่อเข่าลงย่อเข่าลงโดยที่ก้นหลังแล้วก็หัวไหล่ช่วงหัวไหล่ของเราช่วงบนนะฮะยังคงแนบกำแพงอยู่นะครับผมเราย่อลงมาย่อลงมาให้เข่าของเราเนี่ยเกือบจะตั้งฉาก90องศานะครับผมเกือบจะตั้งฉาก90องศานะฮะพออยู่ในท่านี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บจากนั้นเราก็เอาหมอนหนาๆขึ้นมา1ใบและทำเหมือนท่าที่2ก็คือเอามาไว้ที่ หัวเข่าด้านในของเราทั้งสองข้างนะฮะจากนั้นเราออกแรงหนีบพอเราออกแรงหนีบปุ๊บเราสังเกตขาตัวเองดูนะครับว่าขาของเราเนี่ยมันเหมือนมันผุเข้าไปด้านในเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่าเมื่อเทียบกับตัวเท้าของเราถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้นี่คือเยอะเกินไปนะเราก็ขยับเท้าเข้ามาชิดแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ออกแรงหนีบได้ อย่างนี้นะครับผมนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะพอเซตท่าเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็เริ่มที่การออกกำลังกายเลยก็คือง่ายๆแค่ออกแรงหนีบหมอนแล้วก็หนีบนับไว้10วินาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราค่อยปล่อยแต่เราไม่ยกขึ้นนะฮะเราแค่ปล่อยเฉยๆแล้วเราก็ออกแรงหนีบใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อยนับเป็นครั้งที่2แล้วออกแรงหนีบใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับเป็นครั้งที่ 3 นะครับผมทำอย่างเงี้ย8ครั้งถึง 10 ครั้งนับเป็น 1 รอบทำตกวันละ 2 ถึง 3 รอบต่อวันนะครับผมถ้าเกิดเราทำไม่ไหวจริงๆนะฮะรู้สึกว่ามันนับไม่ถึง 10 วิจริงๆเนี่ยเราก็นับเพียงแค่ 5 วิก็ได้ 5 วิก็ได้แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่สามารถทำค้างได้อีกทำแบบพอครบ 5 วิปุ๊บโอ้แล้วก็เมื่อยทนไม่ไหวแล้วเราก็อาจจะยืนก่อน พักแป๊บหนึ่งพักอย่างเงี้ยสัก 5 วิ5 วิถึง 10 วิแล้วก็ออกแรงหนีบใหม่แล้วก็ลง อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเราลองปรับท่าที่รู้สึกว่าเราทำแล้วเราโอเคกับเรามันโอเคกับเรานะฮะไม่ต้องฝืนเยอะเกินไปนะครับผมเราก็ค่อยเพิ่มความยากตามลำดับนะฮะทีนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าการพิงกำแพงอย่างเดียวเนี่ยพิงกำแพงธรรมดาเนี่ยมันง่ายเกินไปนะฮะแล้วก็เอาลูกบอลมาไว้ที่กลางหลัง เพื่อให้การทรงตัวของเราเนี่ยการฝึกเนี่ยมันได้ยากมากขึ้นนะครับผมและเราทำเหมือนเดิมทุกประการเลยเราแค่ค้างไว้ลักษณะนี้แล้วก็ออกแรงหนีบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ปล่อยเราต้องรู้สึกว่าออกแรงหนีบจริงๆนะคือเราต้องรู้สึกว่าเมื่อยช่วงขาด้านในตรงนี้นะครับผมเราไม่ใช่แค่แบบแตะแค่แตะหมอนเฉยๆไม่ใช่นะคือเราต้องออกแรงหนีบด้วยนะครับผมลองฝึกกันดูนะครับ วิธีที่4นะครับคือท่าเหยียดเข่าข้างบันไดในวิธีการก็คือสมมติผมต้องการบริหารที่ต้นขาข้างซ้ายตรงนี้ให้แข็งแรงนะฮะ ผมก็ใช้เอาขาข้างซ้ายเนี่ยวางที่ขั้นบันไดอย่างนี้นะครับผมจะแทนว่า step ตัวนี้คือขั้นบันไดขั้นแรกนะขั้นแรกเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ขั้นบนหรือขั้นกลางนะเอาขั้นบันไดขั้นแรกนะครับผมจะปลอดภัยกว่านะฮะนี่แล้วก็เราก็วางเท้าของเราเนี่ยให้ตรงกันลักษณะนี้นะครับผมให้เท้าเนี่ยชี้ไปด้านหน้าแบบนี้นะฮะและขาข้างขวาก็ยันไว้แบบนี้นะครับผมนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นเราออกแรงเหยียดเข่าข้างซ้ายนะให้ตัวของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเวลาขึ้นมานะฮะเราจะไม่ขึ้นจนเข่าเหยียดตรงอย่างนี้นะครับผมเราจะให้ขึ้นมาแค่รู้สึกว่าต้นขาเราเนี่ยมันงอเล็กน้อยนะฮะและต้นขาเนี่ยยังคงออกแรงอยู่ตลอดเวลานะครับผมจากนั้นง่ายๆเลยก็คือเราแค่ ย่องอเข่าข้างนี้เพิ่มขึ้นให้ปลายเท้าข้างขวาเนี่ยมันไปแตะพื้นนะฮะแล้วเวลาลงช้าๆ1 2 3 4พอแตะปุ๊บก็ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเวลาลงก็1 2 3 4แล้วก็ขึ้นทีนี้มีทริคอีกนิดนึงนะฮะเวลาเรา ย่อเข่าลงไปนะฮะเราพยายามอย่าให้เข่าข้างซ้ายเนี่ยมันเลยไปทางของเราไปลักษณะนี้นะครับผมถ้าเกิดทำอย่างนี้จะทำให้เกิดแรงอัดในข้อเข่าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้และทำให้เราจะทำให้เราเนี่ยเกิดการปวดเข่าได้ขณะที่เราฝึกออกกำลังกายนั่นเองนะครับผมฉะนั้นถ้าเรางอเข่าไปแล้วสังเกตว่าเข่ามันจะเริ่มเลยไปเท้าแล้วให้เราใช้วิธีการโน้มตัวมาข้างหน้าแทน แล้วค่อยๆย่อลงไปอย่างนี้แล้วก็ขึ้นแล้วก็เวลาขึ้นปุ๊บอย่าลืมนะฮะไม่ขึ้นสุดขึ้นแค่งอให้ขึ้นแค่ประมาณว่าต้นขาเนี่ยยังคงออกแรงอยู่ตลอดนะครับผมให้งอเข่าไว้พอประมาณแล้วก็ลงไป ลง 1 2 3 4 ให้เข่านิ่งไว้แล้วก็ขึ้นแค่นี้แล้วก็ลง 1 2 3 4แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง 1 2 3 4 ขึ้นอย่างนี้ฮะ 1 2 3 4 ขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วเวลาที่เราทำนะฮะให้สังเกตเพิ่มอีกอย่างนึงก็คือ เวลาเราขึ้นหรือลงอะไรก็ตามแต่ให้เข่าเราเนี่ยตรงไว้ตลอดตรงไว้ตลอดคือลักษณะนี้นะถ้าเข่าหุบไปด้านในอย่างนี้ไม่ดีถ้าเข่ากางเกินไปอย่างนี้ไม่ดีนะให้พยายามตรงไว้ตลอดนะครับผมตรงไว้ตลอดเวลาเลยนะฮะไม่งั้นอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บได้ขณะที่เราฝึกออกกำลังกายนั่นเองนะครับผมท่านี้ ถือว่าค่อนข้างจะยากต้องใช้สมาธิและต้องมีกำลังกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วนะฮะถึงจะค่อยฝึกได้นะครับผมถ้าใครที่ยังรู้สึกว่าขาเนี่ยมันยังโคลงเคงไปมาอย่างนี้อยู่เราไม่ต้องไปฝึกนะครับผมฝึกท่าก่อนหน้านี้ให้แข็งแรงดีก่อนแล้วค่อยมาฝึกท่านี้ก็ได้นะฮะทำอย่างเงี้ย10 ครั้งต่อ1รอบนะฮะทำตกวันละ2 ถึง 3 รอบต่อวันนะครับผม สำหรับท่าที่5นะครับคือท่าก้มตัวขาเดียวนะครับผมวิธีการฝึกก็คือให้เรายืนงอเข่าทั้งสองข้างและสันนี้ก่อนนะครับผมให้รู้สึกว่าต้นขาของเราเนี่ยได้ออกแรงต้นขาด้านหน้าของเรานะได้ออกแรงแล้วนะครับผมสมมติผมต้องการเน้นขาข้างขวานะฮะเน้นขาข้างขวาวิธีการก็คือให้เรายืนเอาขาข้างขวาลงและขาข้างซ้ายทิ้งไปด้านหลังและสันนี้นะครับผมยืนขาเดียวให้นิ่งก่อนนะฮะนี่คือท่าเริ่มต้นนะครับผมจากนั้นง่ายๆเลยก็คือเราเอาแขนไว้ข้างหน้าแล้วขาไว้ข้างหลังแล้วก็โน้มตัวลงไปและสันนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะเรางอเข่าตลอดเวลานะครับผมเราไม่เหยียดเข่าแล้วก็โน้มไปอย่างนี้นะฮะเรางอเข่าตลอดเวลาและสันนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆลงไปช้าๆลง4วินาที แล้วก็ขึ้น 1 2 3 4 อย่างนี้นับเป็นครั้งที่1นะครับผมเราลงได้แค่ไหนนะฮะลงเท่าที่เราลงได้นะสมมติเราลงเราทรงตัวได้แค่นี้นะฮะเราลงได้แค่นี้เราก็ลงแค่นี้นะฮะแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะครับผมถ้าเรา กำลังกล้ามเนื้อขาเราเนี่ยแข็งแรงดีข้อเข่าเรามั่นคงดีนะฮะเราก็ลงไปให้เยอะขึ้นเลยลงไปให้เยอะขึ้นลงไปให้เยอะขึ้นลงไปให้เยอะขึ้นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ขึ้น 1 2 3 4 นับเป็นครั้งที่2แล้วก็ลงไป 1 2 3 4 แล้วก็ขึ้น 1 2 3 4 3 แล้วก็ลง งอเข่าเล็กน้อยพอประมาณแล้วก็ลง 1 2 3 4แล้วก็ขึ้น 1 2 3 4 ทำทุกอย่างเนี่ยช้าหมดเลยนะครับผมอีกรอบหนึ่งลง 1 2 3 4 แล้วก็ขึ้น 1 2 3 4 5 ทำอย่างเงี้ย10 ครั้งต่อรอบนะฮะทำ 3-4 รอบต่อวันนะครับผม เวลาที่เราทำนะฮะ พยายามอย่าให้เข่าเราเนี่ยเวลาลงไปนะฮะอย่าให้เข่าเราเกิดการหุบเข้าด้านในหรือกางออกด้านนอกให้เข่าเราเนี่ยยังคงตรงไว้ตลอดเวลาเท่าที่ตรงได้นะครับผมไม่งั้นจะเกิดอาการปวดเข่าได้ขณะที่เราฝึกนะฮะในกรณีที่คนที่แบบเข่าโก่งเยอะๆนะการทำท่านี้มันจะคุมยากนะที่ทำให้เข่าเนี่ยมันหุบเข้าด้านให้มันตรงไว้นะฮะเราอาจจะเลี่ยงท่านี้ไปก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับท่าบริหารทั้ง5ท่าที่ผมได้ให้ไปนั้นเพื่อนๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำทั้ง5ท่า แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำไล่ 1 2 3 4 5เนี่ยไม่จำเป็นนะครับผมเราเลือกท่าบริหารมาประมาณสัก3ถึง4ท่าที่เราทำได้เป็นหลักเนี่ยและทำเป็นประจำทุกๆวันนะฮะหรือทำวันเว้นวันเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับผมขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะและทีนี้คำถามที่เพื่อนๆมักจะถามกันก็คือ หลังจากที่ผมสอนท่าออกกำลังกายเกี่ยวกับข้อเข่าไปนะฮะว่า ต้องทำนานแค่ไหนต้องทำเยอะแค่ไหนนะฮะจนกว่าอาการปวดเข่าเราเนี่ยจะหายไปได้นะฮะโดยเฉลี่ยแล้วเท่าที่ผมได้รักษาคนไข้มาแล้วให้ทำติดตามการรักษานะฮะโดยเฉลี่ยแล้วประมาณสัก6-8 สัปดาห์เนี่ยอาการก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนแล้วนะครับผมมันขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อต้นขาของเราและกล้ามเนื้อช่วงสะโพกของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงสมดุลกันดีด้วยหรือไม่ถ้ามันแข็งแรงกันดีเนี่ยอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับผมแล้วเรื่องข้อเข่าโก่งนะฮะ เราต้องออกกำลังกายนานแค่ไหนจนกว่าที่เข่าเราที่มันโก่งอยู่เนี่ยจะกลับมาอยู่ในแนวตรงได้หรือใกล้เคียงปกติได้นะอันเนี้ยตอบยากยากมากๆเลยนะฮะมันขึ้นอยู่กับช่วงอายุของเราด้วยนะฮะว่าอายุมากอายุน้อย ขึ้นอยู่กับโครงสร้างเข่าของเรานะว่าเป็นแต่เกิดมาปุ๊บเข่ามันก็เริ่มโก่งเลยหรือเปล่านะหรืออายุมากแล้วเนี่ยแล้วเข่ามันโก่งเยอะเกินไปนะแบบเข่าแบบมันโก่งแบบแทบจะหักกันอย่างเงี้ยชัดเจนเลยนะฮะถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยอาจใช้เวลานานเป็นปีๆเลยนะฮะและที่ว่าเป็นปีๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าออกกำลังกายเป็นปีๆปุ๊บแล้วเข่าจะกลับมาตรงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะฮะคือแค่เข่ามันจากที่โก่งมาเยอะ มันก็จะกลับมาโก่งน้อยลง แล้วก็ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติมากขึ้น งอเข่าได้มากขึ้น ลดความเสี่ยงที่ทำให้เกิดอาการปวดเข่าด้านในเนี่ย ได้นั่นเองนะครับผมเราแค่ลดความเสี่ยงไม่ให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำซากได้นะครับแต่จะให้กลับมาแบบตรงดิ่งอะไรอย่างเงี้ยแทบจะเป็นไปไม่ได้นะฮะมันเป็นเรื่องของอายุเรื่องของความเสื่อมตามวัยนะครับผมเราทุกคนต้องเจอนะผมก็ต้องเจอเหมือนกันนะฮะขึ้นอยู่กับการดูแลในช่วงวัยประมาณสัก 20-30 ของเราเนี่ยแหละอันนี้ช่วงนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะส่วนที่ผมได้พูดค้างคาไว้ในช่วงต้นนะว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการปวดเข่าด้านในและเข่าโก่งเนี่ยเกิดจากอะไรเนี่ยผมขอยกย่อไว้ในคลิปที่ 93 จะดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปตัวเนี้ยมันยาวจนเกินไปนะครับผมคลิปที่ 93 หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะโอเคแล้วเจอกันใหม่ที่คลิปที่ 93 สวัสดีครับ